จ้าหน้าที่ทหารพรานทัพเจ้าตากปะทะกับคาราวานลำเลียงยาเสพติดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพบของกลางไอซ์จำนวน สามร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัมครับ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณท่าข้ามดอยวาวสามตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายติดกับท่าว่าใกล้กับตลาดสายลมจอยซึ่งมีกลุ่มคนเช่าตึกแล้วทุบผนังทะลุถึงกันยาวไว้หลบเลี่ยงสายตาผู้คนขณะเดียวกันครับได้ตรวจสอบพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยสะพายเป้จำนวน สิบถึงสิบสอง คนเดินเท้าข้ามแม่น้ำสายจากประเทศเพื่อนบ้านข้ามมายังฝั่งไทย
เจ้าหน้าที่ได้ส่งสัญญาณแสดงตนเพื่อขอทำการตรวจค้นกลุ่มบุคคลดังกล่าวก็ได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เพื่อเปิดทางหนีจนเกิดการยิงปะทะตอบโต้กันประมาณ สิบ นาทีเจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัยส่วนกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดก็คาดว่าล่าถอยหลบหนีกลับเข้าไปในเขตประเทศเพื่อนบ้านเบื้องต้นตรวจพบเป้ภายในบรรจุไอซ์จำนวน เก้า ใบ น้ำหนักรวม สามร้อยยี่สิบสาม กิโลกรัม เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยจำนวนหนึ่งคน ไปสอบสวนว่ามีความเกี่ยวข้องกับการลำเลียงยาเสพติดล็อตนี้หรือไม่ ในขณะที่พันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้นำตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สายและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุพร้อมกับส่งของกลางและผู้ต้องสงสัยให้กับพนักงานสอบสวนสภ.แม่สายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้ทุกอำเภอในภาคเหนือที่อยู่